สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่างพลเหมือนเดิมนะครับ ช่างพลก็จะพามาทำสีนะครับ บานประตูนะครับนี่ครับ เป็นสีบานประตูนะครับลูกฟักนะครับ เป็นไม้สักนะครับ อ่าวันนี้นั้นที่ว่าผมจะมาแนะนำกับสีทำบานประตูนี้จะทำเป็นสีธรรมชาตินะครับ หรือว่า เป็นสีย้อมก็ได้นะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะพามาทำก็คือทำเป็นสี ธรรมชาติ แล้วก็ตีแป้งนะครับเป็นบานลูกฟักนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับนี่นี่เป็นภายในบ้านนะครับ ฝั่งนี้ประตูจะอยู่ภายในบ้านนะครับ แต่อีกฝั่งนี้ บานประตูจะอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกนะครับนี่ครับ ด้านนอกนะครับ ก็คือ ด้านนอกตัวบ้านนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะอยู่ด้านนอกตัวบ้านนะครับ ฝั่งนี้จะทำเป็นสีน้ำมันนะครับ ก็คืออยู่ด้านนอกตัวบ้านเขาเลยจะทำเป็นสีย้อมน้ำมันหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นสีอะไรแต่ภายในบ้านนี้ ฝั่งภายในบ้านฝั่งนี้ก็จะทำเป็นสีธรรมชาติตีแป้งนะครับอ่านี่ครับ ตีแป้งลงเสี้ยนนะครับ เป็นธรรมชาติเสี้ยนตีแป้งนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการขัดนะครับ ขัดก็คือขัดไม้นะครับ ขัดไม้พวกนี้นะครับเนี่ยครับ ถ้ามันโดนน้ำโดนฝนมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นรอยหยดน้ำรอยอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ พวกรอยคราบนี้นะครับ ด้านนอกเนี่ยถูกฝนถูกน้ำก็จะเป็นรอยด่าง อ่าขาวๆอย่างนี้นะครับ หรือด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือเดี๋ยวผมพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อย่างด้านนี้ก็จะเป็น ขาวๆซีดๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ เราก็ต้องมาขัดออกครับ นี่คือผมขัด ตอนแรกก่อนจะขัดขาวซีดแบบนี้นะครับ พอเราขัดแล้วมันก็จะออกเหลืองอย่างนี้นะครับ ก็คือเราใช้เครื่องขัดนะครับใช้เครื่องขัด เพราะว่าบานของเรานี่ถ้าตากแดดตากฝนอยู่นานนะครับ มันก็จะเป็นรอยคราบน้ำแบบนี้นะครับ รอยคราบน้ำนะครับอันนี้อย่างเดี๋ยวผมอยากให้ดูนะครับ ข้างในนี้แต่ก่อนนี้มันจะเป็นรอยคราบน้ำเยอะมากเลยนะครับ อ่านี่ผมขัดออกแล้วนะครับ รอยคราบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ รอยคราบน้ำดำๆอย่างนี้เต็มแผ่นเลยนะครับเราก็ใช้เครื่องขัดนะครับ หรือใครที่ไม่มีเครื่องก็สามารถใช้มือขัดนะครับ แต่ว่า ใช้มือขัดมันก็จะ ยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมันก็จะ ง่ายขึ้นแล้วก็เบาแรงเราขึ้นนะครับเนี่ยครับ ขัดตั้งแต่ไม้ขาวๆอย่างนี้จนไม้ออกสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ผ้าทรายแดงนะครับ อย่างเงี้ยผมใช้เครื่องขัดนะครับเนี่ยใช้ผ้าทรายแดงนะครับ ขัดก่อนนะครับ เบอร์แปดสิบหรือเบอร์ร้อยก็ได้นะครับ ใส่เครื่องขัดนะครับ เดินเครื่องขัดนะครับ เนี่ยครับ เพื่อที่จะให้ เนื้อไม้มันเรียบนะครับ ผิวไม้มันเรียบนะครับ ถ้าเราไม่ขัดเราไปทำสีเลยเนี่ยผิวไม้มันจะไม่เรียบแล้วก็ไม่สวยนะครับทำสีออกมามันก็จะไม่สวยนั่นเองนะครับ เราก็ต้องมาขัดให้เรียบก่อนนะครับ ขัดเอาคราบเอาอะไรมันออกก่อนนะครับคราบพวกนี้ต้องขัดออกนะครับ นี่ครับคราบแบบนี้ต้องขัดออกให้หมดนะครับนี่ครับ ใช้ผ้าทรายแดงหรือว่ากระดาษทรายเบอร์สามเบอร์สี่ได้นะครับ ใช้เครื่องขัดหรือใช้มือขัดก็ได้แต่ใช้มือขัดก็จะหนักหน่อยนะครับถ้าบานเราตากฝนตากอะไรไว้นานนะครับ มันก็จะออกซีดออกเป็นรอยคราบหยดน้ำนี่ครับ อย่างบานนี้ก็จะทำเช่นกันนะครับ เนี่ยครับรอยคราบที่ว่าน้ำกระเด็นใส่อะไรแบบนี้ต้องขัดออกให้หมดนะครับ แบบนี้ต้องใช้เครื่องเดินหรือใช้ มือขัดนะครับ ใช้ผ้าทรายหรือกระดาษทรายนะครับ เบอร์หยาบๆหน่อยขัดนะครับ เพื่อที่จะให้ ผิวไม้มันเรียบนะครับ เวลาทำสีออกมามันก็จะได้สวยนั่นเองนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ผมก็ขัดไปได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดอีกนะครับนี่ครับ แต่ก่อนนี้คราบ น้ำจะเต็มเลยนะครับคราบดำจะเต็มเลย นี่ก็ใช้เครื่องเดินขัดนะครับ เพื่อที่จะให้ผิวไม้มันเรียบนะครับนี่ครับ อ่า ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ก็จะขัดนะครับ เพื่อให้ผิวไม้มันเรียบแล้วก็สีมันก็จะได้สดขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ขัดไม่ทำอะไรนะครับ เอามาทำสีเลยมันก็จะไม่สวยนะครับ มันก็จะเป็นกระด่างกระดำนะครับอ่าเป็นรอยน้ำเป็นรอยอะไรนะครับ เราต้องขัดแบบนี้นะครับ ก่อนขัดหลังขัดนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ ขัดให้สะอาดเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดนะครับ ดีๆก่อนทำสีนะครับ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนการต่อไปครับ ติดตามได้ในช่างพล channel นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ขัด แล้วนะครับ หลังจากที่ขัดคราบน้ำคราบอะไรออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ทำสีต่อนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อย่างเมื่อวานนี้เป็นขาวๆหมด เดี๋ยววันนี้ก็ จะขัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นด้านนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีภายนอกเป็นสี wood stain นะครับ นี่ครับเป็นสี wood stain นะครับ จะทำเป็นสี wood stain นะครับ ตามวงกบนี้เราก็จะทำสีเช่นกันนะครับ เนี่ยวงกบ <coughs> นี่ครับ วงกบก็จะ แบบนี้นะครับ เราต้องขัดออกเช่นกันนะครับ วงกบก็ต้องขัดให้มันสะอาดเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับกำลังเริ่มขัดนะครับ เนี่ยเริ่มขัด เนี่ยอย่างเงี้ยต้องขัดออกให้เรียบนะครับ ใช้เครื่องเดินผ้าสายแดงขัดให้เรียบนะครับ วงกบนะครับ เราก็จะทำสีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับแบบนี้นะครับ โดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคราบอย่างนี้นะครับ เราต้องขัด ขัดออกให้หมดก่อนจะทำสีนะครับ นี่ก็เป็นพวกไม้แดงนะครับวงกบไม้แดง เดี๋ยวเรามาขัด จะทำสีไปพร้อมกันกับบานประตูนะครับ ด้านในนี้จะเป็นสี แลกเกอร์นะครับจะเป็นสี แป้งตีแป้ง ไม่ย้อมนะครับ เป็นสีธรรมชาติตีแป้งนะครับ บานภายในแต่ภายนอกจะเป็นสี wood stain นะครับ นี่นะครับหลังจากที่ เราขัดผ้าสายแดงไปแล้วนะครับ เที่ยวหนึ่ง ขัดจนสะอาดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากระดาษทรายนะครับ เบอร์สี่หรือเบอร์สามกระดาษทรายเบอร์สี่เบอร์สามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาขัดเก็บ ให้มันละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราขัดเราต้องขัดตามลายไม้นะครับ ลายไม้ขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องขัดตามลายไม้นะครับ ขัดขึ้นตามลายไม้นะครับ เพราะว่าถ้าเราขัดขวางลายไม้จะเสียนะครับ จะเป็นรอยกระดาษทรายนะครับเราต้องขัดตามลายไม้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ บานก็ขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากขัดผ้าแสดงแล้วก็เอา กระดาษทรายเบอร์สามไล่ขัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็คือการตีแป้งนะครับ การลงแป้งนะครับ นี่นะครับ <coughs> ขัดได้แล้วก็ลงแป้งนะครับที่ผมก็โปรเทคเรียบร้อยนะครับ ก็คือติดกระดาษกาวโปรเทค กันเปื้อนนะครับ ตามผนังนี้นะครับ นี่ครับแป้งครับ แป้งก็คือเป็นดินสอพองนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ฝุ่นแดงกับฝุ่นเหลืองนะครับ เอาเป็นแบบ นั่นนิดนึงนะครับ ไม่อะไรมากนะครับเอาแป้งแดงนะครับ ออกธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เป็นดินสอพองผสมน้ำแล้วก็ฝุ่น แดงเหลืองดำนะครับ แต่ว่าการผสมนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเอาเสี้ยนแดงเสี้ยนดำขนาดไหนนะครับ ก็ผสมกันได้นะครับ ก็คือแค่เอาดินสอพองผสมกับน้ำแล้วก็นำฝุ่นมาละลายนะครับ ฝุ่นแดงดำดำแดงเหลืองเนี่ยนะครับ สามสีนะครับ จะเอาสีแดงก็ใส่แดง จะเอาสีเหลืองก็ใส่เหลืองนะครับ ให้ผสมออกมาให้เป็นแป้งที่ตามที่เราชอบเสี้ยนที่เราชอบนะครับ นี่ผมก็ผสมได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตีแป้งกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แป้งมาถูเลยนะครับ ถูไปเลยนะครับ ตามร่องตามคิ้วก็ ทาลงไป หมุนๆให้เข้านิดนึงนะครับ พอแห้ง แป้งแห้งเราก็มาขัดอีกทีหนึ่งนะครับ ขัดแป้งอีกทีหนึ่ง นะครับ กับการทำสี ธรรมชาติ ลงแป้งนะครับตีแป้ง เสี้ยนหรือแป้งนั้นแล้วแต่เราจะชอบว่าเอาเสี้ยนสีไหนนะครับก็ผสมได้ตามใจชอบนะครับนำดินสอพองมาผสมกับน้ำแล้วก็ เอาฝุ่นสามสีนะครับมา เทสดูนะครับมาผสมน้ำครับฝุ่นผสมน้ำแล้วก็ มาละเลง อยากได้สีไหนออกมาแบบไหนก็ลองเทียบดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นพอได้แล้วเราก็นำมาตีแบบนี้นะครับ ส่วนวงกบเดี๋ยวผมจะผัวเลยนะครับ วงกบนั้นเป็นไม้แดงนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งมันจะไม่ค่อยมีเสี้ยนนะครับเราขัดๆให้สะอาดแล้วก็ สามารถว่า ทาแลกเกอร์ได้เลยนะครับถ้าใครนั่นก็ทาชแลกแลกเกอร์ได้เลยนะครับสำหรับวงกบนะครับพวกไม้แดงไม้เต็งพวกนี้ มันจะไม่ค่อยมีเสี้ยนนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแต่ไม้สักเนี่ย มันจะมีเสี้ยนนะครับอย่างที่ผมตีอยู่นี้ นะครับ ลงไป ลงให้ทั่วนะครับ ลงให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะครับ หมุนๆให้มันเข้าเสี้ยนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันเสมอนะครับตามคิ้วอย่างนี้เราก็ลูดให้มันเต็มนะครับพวกคิ้วพวกอะไรเงี้ยครับ ทาให้ทั่ว อย่างนี้เขาเรียกตีแป้งนะครับ ครับสมัยเก่าเขาจะเรียกตีแป้งหรือลงแป้งนะครับ แป้งก็ตามที่เราต้องการ ว่าจะเอาเสี้ยนสีไหนนะครับ เสี้ยนขาวก็ใช้ขาว มันมีหลายวิธีนะครับหรือจะเป็นเสี้ยนเราจะโชว์เสี้ยนก็สามารถ ใช้ เสี้ยนพลาสติกเสี้ยนอะไรก็ได้นะครับแต่มันก็มีเทคนิคในการทำนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่างพลจะพาทำนะครับว่า สีแบบไหนเป็นแบบไหนบ้างนะครับคอยติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง ช่างพล channel นะครับ ขั้นตอนการทำสีก็มีหลายวิธีนะครับมีหลายรูปแบบแล้วแต่ช่างนะครับ ครับเราก็ตีไปทั้งหมดเลยนะครับทั้งบานเลย นี่นะครับก็คือตีแป้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ นี่นะครับ บานประตู ธรรมชาติตีแป้งนะครับ เดี๋ยวพอแป้งแห้งเราก็จะมาขัดนะครับขัดเพื่อที่จะให้เสี้ยนมันอยู่ข้างในไม้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาทาชแลกนะครับทาชแลกแล้วก็ ทาแลกเกอร์นะครับสำหรับบาน ประตูสีธรรมชาติส่วนข้างนอกนะครับเนี่ยครับ ภายนอกนี้นะครับที่ไม่ลงแป้งนี้เพราะว่าจะทำเป็นสี wood stain นะครับหรือสีย้อมไม้นะครับพวกสีรักษาย้อมไม้ที่ว่าทนแดดทนฝนนะครับข้างนอกนะครับเพราะว่าบานนี้ จะอยู่ที่นอกบ้านนะครับนี่ครับบานนี้นะครับจะอยู่ด้านนอกนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นด้านนอกฝั่งด้านนี้ ก็ จะเป็น ด้านในนั่นเองนะครับก็เลยทำเป็นสี แลกเกอร์นะครับกับการทำสีเดี๋ยวเรามาทำ กันนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยกับขั้นตอนการทำงานนะครับกับช่างพล channel นะครับพาทำสีนะครับโอเคครับ